ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่ขายไม้นะครับให้กับบริษัทนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ขายไม้ไม่ว่าจะเป็นเหมาโควต้านะครับเหมาไร่หรือเหมาล่วงหน้านะครับทั้งสามรูปแบบก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไว้ใจนะครับทีมงานน้องๆของบริษัทให้น้องๆของพนักงานบริษัทเราไปประเมินแปลงประเมินไม้นะครับแล้วก็ได้มีการซื้อขายไม้กับบริษัทนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าที่มาขายไม้ หน้า จุดรับซื้อไม้หน้าฮับนะครับหน้าโรงงานชิ้นไม้สับสาขาของบริษัทนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรายังจะซื้อต่อไปต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นเหมาโควต้าเหมาไร่เหมาแปลงนะครับและที่สำคัญครับเหมาล่วงหน้านะครับในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านมีความจำเป็นต้องใช้เงินไม้ยังโตไม่ได้ขนาดไม้ยังโตไม่ได้อายุนะครับต้องการที่อยากจะได้เงินไปใช้ก่อนครับเรามีเหมาล่วงหน้านะครับบอกน้องๆพนักงานบริษัทนะครับเข้าไปดูเข้าไปประเมินแปลงนะครับจากนั้นเอาราคามาพูดคุยกันนะครับครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากจะปลูกต้นกระดาษในปีหน้านะครับสำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนพืชจาก อ้อยมันข้าวโพดนะครับหรือแม้แต่ ข้าวในพื้นที่นาดอนนะครับที่ปลูกแล้วผลผลิตต่ำนะครับอยากจะมาปลูกต้นกระดาษตอนนี้ครับที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือแปลงแม่พันธุ์นะครับแปลงแม่พันธุ์ต้นกระดาษนะครับที่เตรียมเอาไว้นะครับสำหรับที่จะ ผลิตออกมาเป็นกล้าคุณภาพดีให้กับลูกค้าในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เรากำลังฟูมฟักนะครับจะเห็นว่านะครับในแปลงเรามีการใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะบำรุงดูแลรักษาต้นแม่พันธุ์นะครับต้นโคโนสต็อกนี้ เพื่อที่จะได้กล้าคุณภาพกล้าพันธุ์ดีส่งให้กับลูกค้าดังนั้นครับลูกค้าท่านใดที่เตรียมที่จะปลูกต้นกระดาษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ต้นปีเลยครับมกราคมกุมภามีนายาวไปจนถึงธันวาคม กล้าดีๆกล้าคุณภาพกล้าต้นกระดาษรอทุกท่านอยู่ครับสำหรับในปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องๆพนักงานที่อยู่ในภาคสนามนะครับแล้วก็ช่องทางในการติดต่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook ต้นกระดาษเอ่อ ไลน์ Official นะครับต้นกระดาษหรือ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า นะครับทุกท่านยังใช้ช่องทางเหล่านี้ในการที่จะอยากต้องการที่อยากจะขายไม้ติดต่อเรามาได้ทุกเมื่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ